ถ้าเขาเจ้าจะให้โอนเงินไปซื้อโน่นนั่นนี่ อีหล่าบ่เคยอยากขอแบบนั้น บ่เคยขอ แล้วก็คนที่จะโอนนี่ก็ส่วนหลายก็ต้องโอนชื่อแม่หน่อยเนาะ
สวัสดีครับ FC พ่อชลคนเขมราฐนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาเรื่องราวต่างๆ นะครับ เกี่ยวกับภัยสังคม ภัยออนไลน์นำนั่นแหละนะครับเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่าก็มีข่าวคราวหลายครั้งแล้วนะครับ เรื่องของภัยออนไลน์นะครับ ก็คือมีกลุ่มมิจฉาชีพเนาะครับ มิจฉาชีพนะครับ ไปเปิดเพจ แล้วก็เป็นเพจที่ใส่ชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับ อาจจะเป็น FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือก็นี่เอารูปโปรไฟล์ เอารูปหยังของน้องอุ๋งอิ๋งนี่ไปทำเป็นโปรไฟล์ ไปทำเป็นหน้าปกเนาะ แล้วก็บางครั้งก็เอาหยังล่ะ เอาคลิปเอาหยังที่ YouTube เพิ่นลงนะครับ ก็เอามาลงในเพจเจ้าของ แล้วก็เป็นการ แล้วก็เอาบัญชีเอาหยังที่เป็นของเขาเองนั่นแหละครับ มาลงให้โอนเงินโอนหยังนะครับ แล้วก็บ้านเลขที่ บางทีก็เลขที่เลขอะไรเนี่ย มันก็บ่แม่นของแม่หน่อยนะครับเนาะ ก็อยากให้ FC นะครับ ถ้าจะโอนเงินก็ให้โอนเป็นบัญชีของแม่หน่อยนะครับ ก็เลขที่บัญชีนี่ผมบ่ได้ฮู้เนาะนะครับ เพราะว่าผมบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ ก็จะเป็นตามคลิปนะครับ ผมสิลง ผมสิให้เบิ่งคลิป แล้วก็สิฟังเสียงในคลิปเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่าก็สิเอาคลิปเพิ่นมาเบิ่ง มาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ ให้มาเป็นการเตือนภัยว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่บ่เคยขอพี่น้อง FC นะครับ ในการโอนเงินโอนของ หรือว่าส่งสิ่งของมาให้นะครับ ทางเพจนะครับ บ่เคยมีการขอว่า FC จ๋าโอนเงินให้แหน่เด้อ น้องอุ๋งอิ๋งอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่มีเด้อ เพิ่นก็ยืนยันในคลิปในหยังแล้วก็แม่น้อยก็ว่าบ่เคยขอเด้อ บ่เคยนี่เด้อ ถ้าพี่น้อง FC อยากโอนให้ก็โอนมาทางบัญชีของแม่น้อยโดยตรงเลยนะครับเนาะ ชื่อบัญชีจั่งใดนั่นก็ตาไอ้ฟังเบิ่งในอันนี้นะครับเด้อ ที่จริงนะผมฮู้อยู่ แต่ว่าต้องไปในเพจที่เพิ่นสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งโดยตรง คือจั่งเพจโฮมฮักอบอุ่นนะครับเนาะ บ้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ ของ FC ที่เพิ่นสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเป็น FC จริงๆ จะฮู้ แล้วเพิ่นจะเอาบัญชีของแม่หน่อยมาวางไว้นะครับ ตรงปักหมุดตรงหน้าเพจเลยนะครับ แล้วก็ผู้ใดอยากโอนหยังก็โอนเข้าทางบัญชีแม่หน่อยโดยตรงเลยนะครับเนาะ ตรงนี้ไอ้พ่อชลก็สิมาเอาคลิป เอาบางครั้ง เอาบาง อิหยังก็เอิ้น เอาเสียง เอาภาพ เอาเสียงบางช่วงบางตอนนะครับ ในคลิปของนะครับ ในไลฟ์สดของสาวน้ำยืนออนซอนอีสานนะครับ เพิ่นก็ลงไว้ เพิ่น อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเนาะ นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ไปฟังกันเลย
เฟซ ในเพจ จะมีชื่อ จะมีเพจแอบอ้างชื่ออีหล่าเนาะ หลายเลย เฮาเข้าไปนั่น เฮาจะเห็น FC อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หรืออีหยังก็แล้วแต่ ถ้าเขาเจ้าจะให้โอนเงินไปซื้อโน่นนั่นนี่ อีหล่าบ่เคยอยากขอแบบนั้น บ่เคยขอ แล้วก็คนที่จะโอนนี่ก็ส่วนหลายก็ต้องโอนชื่อแม่หน่อยเนาะ คือต้องโอนชื่อแม่หน่อยแม่นอยู่บ่พี่หมอน
แม่นจ้ะ ชื่อแม่หน่อยเท่านั้นจ้ะ
ต้องชื่อแม่หน่อยเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มนฤดี เท่าอุดมนะคะ ถ้าไปโอนไปชื่อคนอื่นก็บอกว่า อาจจะเป็นผู้จัดการเป็นอิหยังเนาะ เป็นอาเป็นป้าเป็นน้าบ่มีเด้อค่ะพี่น้อง
อุ้ย เขียนในบักใหญ่นะ
คุณหมอนอิงค่ะ เว้าแทนเพิ่นแล้วค่ะ เพิ่นค่าเช็คยอดอยู่
ติ๊กมันนอนน่ะบ่
บ่ทันนอนลูก บ่ทันนอนเลย
เพิ่นว่าธนาคารมันปิดแล้ว ปิดก็บ่เป็นหยังจ้า เขามาเล่นนำกันหลายๆ เด้อจ้า เด้อ เขามาเล่น
นั่นบ่โอ้โห
ส่งกำลังใจให้กันแค่นี้
ถ้าจะส่งสิ่งของก็ส่งมาตามบ้านเลขที่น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 ะครับนะ เดี๋ยวว่าพ่อชนจะเว้านะครับ ส่งมาที่นะครับ บ้านเลขที่ 14 หมู่ 4 นะครับ บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ 33000 นะครับเนาะ ก็ส่งมาในชื่อมนฤดี เถาอุดมก็ได้นะครับเด้อ เป็นชื่อของแม่หน่อยนะครับ นางมนฤดี เถาอุดมนะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อชนสิหาตัวจริงๆ นะครับ เป็นเลขที่บัญชีจริงๆ ของแม่หน่อย มาวางไว้ในนี่ให้พี่น้องเห็นนะครับ สิเอาขึ้นนิดๆ นะครับ เพราะว่าการจะเอาเลขที่บัญชีมาขึ้นเนี่ย จริงๆ น่ะ มันจะเป็นอหย่างก็เอิ้น มันจะเปิดปิดการมองเห็นนะครับ ของช่องผมนำนะครับ ก็จะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็น ให้ได้ฮู้ว่านี่ อันนี้มันคือบัญชีจริงๆ นะครับ ของแม่หน่อยนะครับนะ ถ้าจะโอนก็โอนมาทางบัญชีแม่หน่อยโดยตรง เพื่อจะตัดเส้นทางของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ สิบ่ได้ให้เขาได้มีทางหากินนะครับเนาะ นะครับเนาะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าส่งของมาก็ส่งมาในชื่อนะครับ นางมนฤดี เถาอุดมนะครับเนาะ บ้านเลขที่ 14 หมู่ 4 บ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ รหัสไปรษณีย์ก็ 33000 นะครับเนาะ ก็ส่งมาทางนี้เลยนะครับเนาะ ไม่ต้องไปผ่านคนอื่นที่เฮาบ่ฮู้จักนะครับ เพราะว่าเพจปลอมน่ะมันเยอะมากนะครับเนาะ ใส่ชื่อน้องอุ๋งอิ๋งไปหากิน บางเพจก็เปิดเป็นชื่ออุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เพชรบ้านแพง แต่ว่าเขาโพสต์เข้าไปแล้วมีแต่เลข มีแต่หวยหยังก็บ่รู้ บางอันก็ไปเอาไป มีแต่การพนันนะครับ ตรงนี้พี่น้อง FC ต้องเบิ่งดีๆ นะครับเด้อ คันเพจจริงจริงๆ เนี่ย ที่เขาสนับสนุนจริงๆ เนี่ย ผู้ติดตามจะเยอะมากนะครับ ผู้ติดตามจะเยอะมาก แล้วก็เขาก็จะมี ทีมงานในการดูแลเพจอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็การทำเพจนี่ก็ทำเพจมานานแล้วบ่แม่นว่าสิทำได้10วัน20วัน แล้วก็ไปเปลี่ยนเพจใหม่ไปเรื่อยๆเพราะว่าพวกนี้มันมีความผิดมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับปิด account นี่ก็ไปเปิดเพจใหม่เรื่อยๆเพราะพวกนี้มัน เขาหากินทางนี้นะครับ สังเกตได้ถ้าของปลอมสิอยู่ได้บ่นานนะครับ ก็จะมีเพราะว่ายังไงจะหนีความผิดจะไปเปิดใหม่อยู่เรื่อยนะครับเนาะก็ ขอให้ FC แฟนคลับทุกคนนะครับเด้ออย่าหลงกล กลุ่มมิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาหากินบนความสงสารของคนอื่น หากินบน ความไว้เนื้อเชื่อใจที่ FC มีให้ต่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะแต่เขาเอาตรงนี้มาหากินในทางสิ่งบ่ดีนะครับอย่าไปสนับสนุนเขาโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับบ่แม่นว่าสนับสนุนเพราะอยากให้ สนับสนุนเพราะว่าหูเท่าบ่ถึงการตัวนี้ก็บ่ได้ผิดหยังนะครับ แต่ว่าเตือนภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้พ่อชลกับศิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่มาติดตามรับชม คลิปของพ่อชลคนเขมราฐนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ